สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวยคลิปนี้นะคะทางช่องเราจะพามาตาม สูตรหวยรายวันของเซียนสมุทรสาครนะคะในงวดวันพุธที่2 สิงหาคม 2566 ค่ะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนเฮางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็มาแต่สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะตัวเลขจับคู่ก็มีเขาแน่หลุดแน่นะคะ งวดนี้ จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดนะคะสำหรับงวดวันพุธที่2นี้ก็ให้ FC แฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณเอาเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเซียนเฮากะจะมาเน้นย้ำให้คือเก่าเนาะค่ะ สำหรับเลขเซียนสมุทรเฮาเพิ่นจะบ่ให้หลายชุดหลายหาง เพิ่นจะจัดให้น้อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชมจะได้เป็นตัวใดแบบใดก็ให้ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียน confirm ให้พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพร พารวยค่ะเซียน วันนี้ได้ฤกษ์ดีแล้วนะคะเซียน
ครับ
ค่ะหลังจากงวดที่ผ่านมาก็ เลขเซียนสมุทรเราก็มาสายวิ่งสายรูดนะคะเซียนงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดนี้ก็ลุ้นกันใหม่ค่ะ
ครับ
เริ่มต้นวันนี้เป็นงวดของวันพุธที่2นะคะเซียน หวยรัฐบาล
ครับ
ลาวแล้วก็หวยต่างประเทศเราค่ะเซียนวันนี้ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะเซียน
ครับ
อากาศดีเหมือนฝนจะมาเลยวันนี้
ครับ
ค่ะเริ่มต้นที่เลขวิ่งค่ะเซียน
วิ่งสอง
มี2ค่ะ
วิ่งสาม
3ค่ะ
วิ่งสี่
แล้วก็วิ่ง4ค่ะ
ครับ จับคู่ก็มี41
มี41ค่ะเซียน
42
42ค่ะ
43
แล้วก็43ค่ะ
แล้วก็64
64ค่ะเซียน
48
แล้วก็48ค่ะ
02
02ค่ะ
323
แล้วก็23นะคะ
ครับ23แล้วก็25
แล้วก็25ค่ะ
ครับ
งวดนี้จัดให้8ชุด8หางนะคะเซียนเลข2ตัวเนาะ ทีนี้ก็3 ตัวค่ะ
ครับ สามตัวก็มี942
942ค่ะเซียน
823
แล้วก็823ค่ะ
864
864ค่ะ
ครับ
เลข3ตัวจัดให้แค่3ชุด3หางนะคะเซียน
ครับ
ค่ะเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเน้นให้ FC เราเหมือนเดิมค่ะเซียนงวดนี้เซียนสมุทรจัดให้เลข2ตัวคัดให้8ชุด8หางเน้นๆนะคะมี 41 42 43 64 48 02 23แล้วก็25ถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวเซียนจัดให้3ชุด3หางคือ942 823แล้วก็864ถูกต้องนะคะ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเราหน่อยค่ะเซียนในวันนี้
เน้นที่23
ค่ะเน้นไปที่23ค่ะ
แล้วก็64
แล้วก็64ค่ะเซียน
แล้วก็48
แล้วก็48ค่ะ
ครับ
คัดให้แค่3ชุด3หางนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ3ตัวเน้นไปที่ตัวไหนมั้งคะ
สามตัวเน้น823
3ตัวเน้นไปที่823ค่ะ
แล้วก็864
แล้วก็864ค่ะ
ครับ
ค่ะจัดให้2ชุด2หางเน้นๆนะคะเลข3ตัววันนี้ช่องเรามาถ่ายทำข้างนอกก็อาจจะมีเสียงดังรบกวนหน่อยก็ขออภัยแฟนช่องมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับงวดนี้เซียนสมุทรก็จัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะเซียนก็ขอให้เลขเซียนเราแตกรัวๆยกช่องค่ะเซียนท้ายสุดสุดท้ายก็อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียนในงวดนี้
ครับ ครับขอให้ FC ของชอบแพ้พาเลยซกๆหมันๆเฮงๆปังๆนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้เลขแตกรัวๆยกช่องนะคะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะเซียนขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะคะของเซียนสมุทรสาครสูตรหวยรายวันในงวดวันพุธนี้นะคะท่านผู้ชมเซียนกระจัดให้น้อยๆเน้นๆนะคะเลข2ตัวเซียนคัดให้8ชุด8หางนะคะมี41 42 43 64 48 02 23แล้วก็25นะคะเซียนสมุทรเฮาเน้นให้3ชุด3หางนะคะท่านผู้ชมเน้นๆเลยนะคะ3ชุด3หางคือ64 48 แล้วก็23เนาะค่ะสำหรับเลข3ตัวเนาะค่ะเซียนจัดให้3ชุด3หาง คือ942 823แล้วก็864เนาะค่ะเซียนสมุทรเฮาเน้นให้2ชุด2หาง คือ823กับ864เน้นๆเนาะค่ะคุณผู้ชม ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนสมุทรเฮาก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะสำหรับสูตรหวยรายวัน ขอเน้นย้ำว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวมีเขาได้หรือได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อ สุดท้ายทั้งช่องขออวยพร FC แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคๆมั่นๆเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ